เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีแฟนๆ
One page, one, one page.
ที่ผ่านทางมาทุกท่านครับผม สำหรับในวันนี้นะครับเป็นคลิปสั้นๆที่จะขอพูดถึงประเด็นยิบย่อยนิดหน่อยในวันพีซภาควาโนะคุนินั่นเองนั่นก็คือการระเบิดพลัง haki ราชันนะครับ สิ่งที่เรียกว่าฮาโอโชคุโนะ haki หรือ haki ราชันหรือจิตคุกคามราชันผู้พิชิตโอ้โหชื่อโอสคูเล่มบางมากๆหรือจะมีชื่ออื่นอีกอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันคือคุณสมบัติที่ติดตัวคนผู้นั้นมาตั้งแต่เกิดเท่านั้นนะครับแบบโชว์ให้เห็นว่าไอ้นี่เนี่ยมันเป็นคนใหญ่คนโตนะเว้ย ซึ่งแน่นอนนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยได้ยินกิตติศัพท์กันมาบ้างกับพลังนี้นะครับตามโลกโซเชียลว่าเป็นหนึ่งในพลังที่โดนถมถุยกันมากที่สุดโดยแฟน One Piece โซเชียลออนไลน์นะครับโดยหลากหลายเหตุผลแต่โดยรวมแล้วก็คือส่วนมากเนี่ยเขารังเดียดพลังนี้กันนั่นแหละครับและรู้สึกว่ามันกระจอกมากไม่ว่าจะเป็นเหตุผลที่ว่าในเรื่องเนี่ยมันมีคนที่มี haki ราชันเยอะเกินไปนะครับคือเกลอมากๆซึ่งอันนี้เนี่ยก็เข้าใจนะครับเพราะว่า ในเรื่องเนี่ยก็มีบอกอยู่ว่าในหลายๆล้านคนเนี่ยมันจะมีสักคนหนึ่งนะครับสำหรับเราเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามัน SSR มากๆแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเยอะอะไรขนาดนั้นแต่คนที่รู้สึกว่าเยอะแล้วก็เกลื่อนเรื่องเนี่ยอันนี้ก็ต้องเคารพความเห็นของเขาด้วยนะครับเพราะว่าในอีกหลายต่อหลายคนเนี่ยอัตราส่วน1ต่อ100ล้านสำหรับเขาเนี่ยมันอาจจะน้อยมากเพราะว่าอาจจะมีอาเจกที่ขายหมูปิ้งหน้าปากซอยบ้านเขานะฮะอาจจะมี haki ราชันหรือหนำซ้ำเฮียเกลียงร้านขายการ์ดยูกิเนี่ยก็ดันบังเอิญมี haki ราชันอีกพอเห็นคนที่มี haki ราชันเนี่ยมารวมตัวกันอยู่บนพื้นที่โลกส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่ามันเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้เข้าใจได้ ทีนี้อีกเหตุผลหนึ่งที่คนไม่ชอบพลังนี้กันก็ด้วยเหตุผลที่ว่ามันดูไร้ประโยชน์นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะทดเอาไว้หลังสุดเลยนะครับเพราะว่าอาจจะยาวพอสมควรอ่ะไหนบอกคลิปสั้นไง ข้ามไปอีกเหตุผลหนึ่งก่อนนะครับมีคนที่ไม่ชอบเพราะว่า haki ราชันเนี่ยพลังมันเวอร์ไปนะครับในอนิเมะอันนี้แหละที่เราจะมาพูดคุยกันสนุกๆเกี่ยวกับประเด็นนี้กันนะครับว่าการระเบิดพลัง haki ราชันเนี่ยมันเป็นพลังที่เกลอและเกลื่อนแถมยังเวอร์เกินไปและกระจอกมากสำหรับทุกคนหรือเปล่าซึ่งแน่นอนว่าไม่ ในเรื่องของความเวอร์นะครับล่าสุดในอนิเมะภาควาโนะคุนินะครับก็มีการปรับเอฟเฟกต์ให้พลัง haki ราชันเนี่ยมีออร่าสีทองพวยพุ่งออกมาและระเบิดพลังปะทุขึ้นนะครับจนลูกกระจอกของไคโดเนี่ยต่างก็ลอยละลิ้วปลิวว่อนฟ้อนรำก่อนดำนากันเป็นแถบๆและส่องแสงสว่างวาบ สว่างขนาดที่ว่าคนที่ดูอยู่เนี่ยอาจจะแสบตาได้นะครับแล้วก็ถ้านั่งดู haki ราชันนานๆเนี่ยอาจจะเสียสายตานะครับดังนั้นก็จะต้องป้องกันการเสียสายตาด้วยการสวมแว่นกันแสงนะครับเช่นแว่น OPHTUS Zero คนดังแว่นกันแสงที่นิยมในหมู่สตรีมเมอร์รวมไปถึงนักกีฬา e-sport ที่ใส่แล้วสบายตาสบายยายนั่งหน้าจอได้นานขึ้นมาพร้อมดีไซน์ใหม่ขาแว่นบางที่สุดในโลกลดปัญหาการเจ็บหูเวลาใส่คู่กับหูฟังนั่งได้ยาวๆสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปพร้อมกับใช้ Code gladiuz เพื่อรับส่วนลดได้อีก100 บาทด้วยอีกต่างหากมาเอาดีๆแล้วในส่วนของความเวอร์วังพลังเต็ม max ของ haki ราชันเนี่ยก็มีการใส่มาในเรื่องตั้งแต่แรกๆแล้วนะครับแล้วก็เป็นแบบนั้นเสมอมาและมันก็เป็นการยกระดับความหรูหราของพลังนี้ด้วยนะครับเช่นว่าไม่ใช่ใครก็ได้นะที่จะมายืนจ้องหน้ากันเขม็งแล้วก็มีคลื่นพลังทำลายล้างพุ่งเข้ามาปะทะกันต้านกันไปต้านกันมาปานดราก้อนบอลแซดหรือใช้มันควบคู่ไปกับการโจมตีทำให้ท่าโจมตีนั้นเนี่ยดูแรงและก็ดูแพงขึ้นอีกด้วยนะครับซึ่งถ้าสังเกตดูนะครับที่ผ่านมาตอนที่มันใช้พลังปะทะกันด้วย haki ราชันนะคุณเอ้ยตัวประกอบรอบๆนี่คือปลิวกันแบบกระจัดกระจายไปหมดนะครับอย่างเช่นในโคลอสเซียมนะครับที่ลูฟี่เนี่ยต้านหมัดกับชินเจาเนี่ยคนแม่งลอยวนอย่างกระกดชักโครก หรือแม้แต่ในเกาะโฮเค้กไอแลนด์นะครับศึกตัดสินของ2ลูกผู้ชายอย่างลูฟี่กับคาตาคุรินี่เบ่งพลังยืนจ้องหน้ากันดันกันไปดันกันมาเลยนะครับ นี่แหละ haki ราชันละ ดังนั้นความเวอร์ของมันย่อมต้องมีคนชอบและไม่ชอบนะครับแน่นอนว่าผมเองก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ดูเวอร์เกินเบอร์อยู่เหมือนกันนะแต่ก็ยอมรับได้นะครับว่าความเวอร์เนี่ยมันทำให้พลังนี้เนี่ยดูไม่กระจอกนะครับมันดูเป็นคนมีของมาลองพลังกันหน่อยอะไรแบบนี้เพราะว่าเป็นพลังพิเศษที่ไม่สามารถฝึกได้นะครับต้องมีติดตัวมาแต่เกิดเท่านั้น เรียกได้ว่าต้อง VIP จริงๆนะครับไม่สามารถเติมตังค์ซื้อได้ดังนั้นเรื่องเวอร์เนี่ยน่าจะเคลียร์แล้วนะครับไม่สิต้องบอกว่าน่าจะชินแล้วมากกว่า และนอกจากนั้นนะครับเอาจริงๆการระเบิดพลังใช้ haki ราชันปะทะกันไปมาเนี่ยมันมีคอนเซปต์นี้มาตั้งแต่ในต้นฉบับแล้วนะครับ โดยมีชื่อเรียกสิ่งนี้ว่าฮาโอโชคุโนะโชโทสึนะครับโดยคำว่าโชโทสึเนี่ยหมายถึงการปะทะกันเช่นตอนที่แชงคูดกับหนวดขาวนะครับปะทะกันด้วย haki ราชันนะครับแล้วเมฆเนี่ยก็แยกออกอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับเอาเป็นว่าเราไปที่ส่วนที่สำคัญที่สุดดีกว่าครับนั่นก็คือในเรื่องของประโยชน์ของมัน แน่นอนนะครับว่าถ้าเราเป็นคนที่เล่นเกม MOBA หนักมากเนี่ยอาจจะไม่ค่อยอินกับพลังเคลียร์ creep แล้วก็รู้สึกว่า haki ราชันเนี่ยมันไม่มีประโยชน์หรือเปล่าแต่ว่าสำหรับคนที่เล่นเกม3ก๊กเนี่ยนะจะรู้สึกว่าพลังเคลียร์ลูกกระจอกเนี่ยมันมีประโยชน์มาก ดังนั้นในแง่ของการสยบลูกกระจอกรอบๆเนี่ยมันขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคนนะครับดังนั้นผมไม่สามารถชี้นำหรือว่าเปลี่ยนใจเธอให้ตัดใจจากเขาได้ ดังนั้นผมจะขอพูดในแบบส่วนกลางๆนะครับที่สามารถให้คนดูเนี่ยใช้วิจารณญาณในการรับฟังมันกันดีกว่านั่นก็คือมันมีประโยชน์สุดๆในแง่ของการใช้เพื่อแก้วิกฤตในยามคับขันครับ แน่นอนนะครับว่าสิ่งที่พูดนี้เนี่ยไม่ใช่การที่แชงคูดเนี่ยเดินดุยๆเข้าไปยืนโดเดและให้ลูกเรือชั้นล่างๆของหนวดขาวเป็นลมพับเป็นลมพับและเรือสั่นพับๆอะไรแบบนั้นอันนั้นเนี่ยมันเป็นการเสริมบารมี power ให้ตัวละครตัวนั้นๆเนี่ยมันดูเก่งและเจ๋งเฉยๆนะครับ อยากจะให้ลองนึกถึงซีนที่มันสำคัญกับความเป็นความตายของตัวละครแทนการเดินเบ่งอวดนะครับก็จะได้ตัวอย่างประมาณนี้ครับเช่น ตอนที่เอสนะครับระเบิดพลัง haki ราชันใส่พวกกลุ่มโจรสลัดบลูแจมนะครับในตอนนั้นเนี่ยด้วยความที่ยังเป็นเด็กตัวกระเปียกนะครับเอสเนี่ยก็โดนล็อกตัวไว้อยู่แล้วก็ลูฟี่ทางนั้นเนี่ยก็กำลังแย่ครับกำลังจะล่องจุนด้วยคมดาบของพวกโจรสลัดบลูแจมเสี้ยววินาทีนั้นนะครับพลัง haki ราชันของเอสที่ตื่นขึ้นมาจากความต้องการที่จะช่วยชีวิตน้องชายสุดรักของตัวเองสิ่งนั้นเนี่ยก็ทำให้ลูฟี่เนี่ยรอดตายมาได้ หรือซีนในมารีนฟอร์ดนะครับในช่วงเสี้ยววินาทีที่มีการสั่งประหารเอสแบบด่วนพิเศษนะครับเพชฌฆาตเนี่ยก็กำลังจะง้างทางด้านลูฟี่ที่อยู่ห่างออกไปกว่า 40,000 ไมล์นะเดี๋ยวอันนั้นก็ห่างไปไม่ไกลขนาดนั้นแต่ก็ไกลมากอยู่ วินาทีนั้นนะครับพลัง haki ราชันของลูฟี่เนี่ยก็ระเบิดออกมาจากความต้องการที่จะช่วยชีวิตพี่ชายสุดรักของตนเอง ก็ส่งผลทำให้พวกทหารแถวนั้นนะครับรวมไปถึงตัวเพชฌฆาตเนี่ยก็วูบไปนะครับและเอสเนี่ยก็รอดพ้นความตายมาได้หนึ่งเฮือก หรืออันนี้อาจจะไม่ชัดนะครับเพราะว่าพี่สามเนี่ยแม่งเป็นคนปลอมตัวเป็นเพชฌฆาตแล้วก็ไปยืนง้างแบบนั้นงั้นให้อีกซีนหนึ่งก็คือที่เกาะอามาซอนลิลลี่นะครับ เป็นตอนที่ลูฟี่เนี่ยโดนงูรัดขยับไม่ได้นะครับและพี่น้องกอกอนเนี่ยก็กำลังจะทำการลงโทษมาการเลตโทษฐานที่ทำการช่วยเหลือพระเอก วินาทีที่มาการเลตในสภาพเป็นหินหรือเรซินนะกำลังจะโดนทุบลงพื้นแตกเป็นเสี่ยงๆนะครับลูฟี่เนี่ยก็ระเบิดพลัง haki ราชันออกมานะครับว่าอย่ามาแตะต้องหนึ่งในฮาเลมของฉันนะ ซึ่งก็ทำให้เกมเปลี่ยนทันทีนะครับทำให้สองพี่น้องเนี่ยหยุดมือทันทีเพราะว่าตกใจในบารมีของลูฟี่ และหลังจากนั้นทุกคนรอบๆเนี่ยก็มองเขาเปลี่ยนไปทันที แถมพลังนี้ยังเล่นซะสาวๆกรี๊ดสลบกันเป็นแถบๆนะครับนอกจากจะทำให้สาวแก่แม่ม่ายพากันตกใจแล้วเนี่ยก็ยังได้ใจจักรพรรดินีโบอาแฮนค็อกไปอีกต่างหาก นอกจากนั้นก็ยังมีฉากการช่วยชีวิตอีกมากมายนะครับที่ใช้ haki ราชันอย่างเช่นตอนที่เคมี่โดนทำร้ายนะครับและก็ได้ลุงเลลี่ช่วยเอาไว้นั่นเอง ดังนั้นเรียกได้ว่ามันคือพลังพิเศษที่สามารถช่วยชีวิตคนได้ในพริบตานะครับในแง่ของการช่วยชีวิตคนนี่ถือว่ามันเจ๋งไหมล่ะนอกจากนั้นนะครับในแง่ของความบันเทิงเนี่ยคนที่ใช้มันได้อย่างชำนาญแล้วนะครับก็จะใช้มันในสถานการณ์ที่ส่งผลต่ออารมณ์ของคนดูได้ดีมากๆ เช่นดองกี้โฮเต้โดฟลามิงโกนะครับที่ใช้ใส่พวกทหารเรือตอนที่บุกเข้ามาซ้อมต่อยกระสอบทรายซึ่งในจุดนั้นนะครับเราสัมผัสได้ถึงความชั่วร้ายนะครับที่ปกคลุมอยู่บริเวณรอบๆเป็นการเพิ่มบรรยากาศตัวร้ายของโดฟลามิงโกได้อีกขั้นหนึ่งกลับกันนะครับในกรณีที่ลูฟี่ใช้จัดการกับพวกลูกกระจอกรอบๆเช่นในเกาะเงือกนะครับที่จัดการกับพวกกองทัพของโฮดี้เนี่ยล้มพับกันไประนาวเราสัมผัสได้ถึงความพระเอกนะครับในจุดนั้นเนี่ยก็เป็นการเพิ่มบรรยากาศในนั้นแล้วก็เพิ่มอรรถรสในการอ่านและดูของเราได้อีกด้วย ยกตัวอย่างมาซะเว่นเวอร์ขนาดนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะได้ผลนะครับถ้าเรามองโลกในแง่ร้ายหรือว่ามองแคบเกินไปเนี่ยก็จะคิดได้แค่ว่ามันเป็นพลังกากๆที่เอาไว้เคลียร์ creep นะครับหรือว่ามันไม่มีประโยชน์แต่ว่าถ้าเรามองโลกในแง่ดีแล้วก็มองกว้างเกินไปเนี่ยก็จะคิดได้ว่ามันเป็นพลังที่มีประโยชน์มากๆคือนอกจากช่วยชีวิตคนหรือว่าใช้จัดการกับคู่ต่อสู้จำนวนมหาศาลได้อย่างรวดเร็วทันใจโดยไม่ต้องเปลืองแรงขยี้10แรงมือหรือว่าต้องออกแรงมากอะไรขนาดนั้นแถมยังอื้อหือเสริมบารมีอีกต่างหาก มันยังสามารถใช้ขัดเกลาจิตใจทหารเรือรุ่นใหญ่ยศเยอะบางคนได้อีกนะครับว่าบางทีเนี่ยควรออกกำลังกายเฉพาะส่วนบ้างให้ขาแข็งแรงอะไรอย่างนี้อันนี้ไม่เกี่ยว สรุปสั้นๆว่า haki ราชันเนี่ยมันเท่นะครับและถามว่านอกจากเท่แล้วมีผลกับการต่อสู้ไหมมีนะครับกับพวกคนฝีมือต่ำเนี่ยคือมีประโยชน์มากๆส่วนกับคู่ต่อสู้ที่มีระดับฝีมือสูงๆเนี่ยคือมีประโยชน์สุดๆนะครับเพราะว่ามันผสานเข้ากับการโจมตีได้หลายรูปแบบนะครับยกตัวอย่างเช่นการปะทะกันของระดับตำนานที่มี haki ราชัน อย่างเช่นกัปตันโรเจอร์นะครับปะทะกับหนวดขาวหรือว่าไคโดเนี่ยปะทะกับโอเด้งครับลองนึกดูสิครับยิ่งช่วงหลังเนี่ยพระเอกเราเนี่ยต้องสู้กับคนที่มี haki ราชันด้วยทั้งนั้นเลยนะครับอย่างโดฟามิงโกหรือว่าถัดไปเนี่ยก็เป็นคาตาคุริแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็คือบิ๊กมัมกับไคโด ทุกคนเนี่ยล้วนมี haki ราชันหมดเลยนะครับดังนั้นในการปะทะกันหนักๆของราชาไอ้นี่แหละครับที่จำเป็นมากๆเพราะการโจมตีไปพร้อมกับ haki ราชันเนี่ยมันมีการใช้ให้เราดูหลายครั้งมากๆแล้วนะในวันพีซ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าอานุภาพของมันเนี่ยรุนแรงขนาดไหนดังนั้นนะครับนอกจากเท่แล้วเนี่ยมันยังมีประโยชน์แน่นอนนะครับคือใช้ได้หลากหลายสรรพคุณเหลือเกิน เว้นแต่อาจจะมีคนที่คาดหวังสูงเกินไปนะครับที่รู้สึกว่าเยอะขนาดนี้ก็จริงแต่มันยังน้อยเกินไปแล้วก็ไร้ประโยชน์ในสายตาของเขาเพราะว่าอยากจะให้มันใช้ใส่ระดับบอสแล้วก็สลบนั่นแหละอันนั้นต้องลองนั่งส่องกระจกแล้วก็ถามใจตัวเองดูนะครับว่าสมมุติว่าลูฟี่เบ่งพลัง haki ราชันใส่ฮึบไคโดเจอเข้าไปสลบจบภาคแบบนี้เนี่ยคือมันจะมีประโยชน์แน่นอนครับแต่ต้องอย่าลืมถามตัวเองด้วยว่าถ้าในวันพีชมันทำออกมาแบบนั้นเนี่ยมันจะทำให้การ์ตูนสนุกจริงๆเหรอ <laughs> นะครับ ดังนั้นนะครับดูการ์ตูนอย่างมีสตินะครับก็ขอจบเรื่องราวสั้นๆของการระเบิดพลัง haki ราชันไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ มีคำพูดคำจาหรือเนื้อหาส่วนไหนที่ทำให้ไม่พอใจหรือว่ามีการ tie-in น่าเกลียดยังไงต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ยังอยู่จนถึงจุดๆนี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสุดท้ายนี้ฝันดีนะครับ